เจริญพร เนื่องในวันนี้เป็นวันแห่งความรักตามที่ ชาวโลกเขาสมมติขึ้นมานะ วันวาเลนไทน์ หลวงพี่มีเรื่อง เล่าเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นานมากๆเลย Once upon a time นะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วก็ว่าได้นะ ย้อนไป ในสมัยนั้นเนี่ยมีชายหนุ่มคนหนึ่ง แล้วเขาก็ มีผู้หญิงที่เขารักมาก เขาก็อยู่กับผู้หญิงคนนี้แหละ แต่ด้วยความที่เป็น ชาวบ้านทั่วไปธรรมดาเนี่ยแหละไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่มีความปรารถนาจะให้ชีวิตของผู้หญิงคนนี้เนี่ย ดีขึ้น จึงได้ตัดสินใจว่า เราจะต้อง เก็บเงิน ทำธุรกิจ ค้าขาย เพื่อให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้น ให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขมากขึ้น จึงตัดสินใจเนี่ยออกเดินทาง ไปค้าขาย แต่ด้วยความรักในผู้หญิงคนนี้เนี่ยจึงพาไปด้วย สมัยนั้นการเดินทางไกลๆเนี่ย วิธีการที่เดินทางแล้วดีที่สุดก็คือ เรือนะจะว่าเรือเดินสมุทรก็ได้สมัยนั้นนะ ในสมัยนั้น คล้ายๆกับ ไททานิกนะ แต่ไททานิกเราก็จะทราบว่า เกิดอุบัติเหตุขึ้นในระหว่างทาง โอ้เหตุการณ์มันซ้ำรอยกันยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว เพราะว่าเรื่องนี้ก็คล้ายๆกัน เรือเดินสมุทรนั้นเนี่ย ก็ได้เกิดอับปาง ในระหว่างทางเช่นเดียวกัน ผู้คนก็จมน้ำกันมากมาย เสียชีวิตกันไป ชายคนนี้ด้วยความที่ เขามีผู้หญิงที่เขารักต้องดูแลเนี่ย เขาจึงคิดว่าเขาจะตายไม่ได้ เขาจะพาผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาเสียชีวิต ในมหาสมุทรไม่ได้ จึงแบกผู้หญิง คนนี้แล้วก็ว่ายข้ามมหาสมุทรด้วยความยากลำบาก ในหลายๆครั้งเนี่ย เขาก็เกิดจะจมน้ำตาย แต่พอนึกถึง ผู้หญิงที่เขารักเนี่ย ก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา เกิดกำลังใจขึ้นมาว่าเราจะตายไม่ได้ เราจะต้องว่ายข้ามไปให้ได้ ในขณะเดียวกัน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจาก มรณะภัย แล้วยังต้องแบกคนที่เขารักอยู่ด้วยเนี่ยไม่ให้คนที่รัก ต้อง เสียชีวิตไปเนี่ย ความทุกข์นี้มากมายมหาศาล จนเขาคิดว่า ถ้าเขาพ้นจากความทุกข์นี้ได้เนี่ยเขาจะไม่พ้นคนเดียว แต่จะพาคนอื่นพ้นด้วย จะขอให้คนอื่นเนี่ยได้พ้นทุกข์นี้ด้วย จนในที่สุดชายคนนี้ก็สามารถที่จะ พาหญิงที่เขารักเนี่ย เนี่ย ขึ้นฝั่งรอดปลอดภัยได้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่ใคร นะแต่ก็คืออดีตชาตินะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นี่เอง ในสมัยที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็ตั้งความปรารถนา ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ให้พ้นทุกข์ไปจนได้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ นะที่มีมายาวนาน จนกระทั่งทุกวันนี้ชาวพุทธ ก็ได้มีโอกาสได้รับทราบเรื่องราวเหล่านี้ เป็นกำลังใจอย่างยิ่งว่าหากว่าเราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย ต้องรักให้ได้เหมือนอย่าง พระโพธิสัตว์ เหมือนอย่างอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ความรักของท่านเนี่ยเผื่อแผ่มาถึงเรา เผื่อแผ่มาถึงชาวโลกจนกระทั่ง วันนี้แม้ผ่านเวลาไปนับพันปีก็ตาม หลังจากที่พระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว หลวงพี่เองก็ขอเชิญชวน ให้ทุกท่านเนี่ยได้เผื่อแผ่ความรักให้กับชาวโลก ในเวลานี้ยังมีผู้ที่ลำบากมีผู้ที่ทุกข์ยากอยู่จำนวนมาก นะเราสามารถเผื่อแผ่ความรักนะใน ทิศทางใด ได้ในวิธีการใดได้ ก็ทำไปเถิด นั่นเป็นตัวอย่างของความรักที่บริสุทธิ์ใจเป็นความรักที่สากล เหมือนดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทำไว้เป็นตัวอย่างอย่างดีแล้ว ในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนา นะที่ทุกท่านได้มีโอกาสได้มาร่วมกันนะฟังธรรมแล้วก็ทำความดีเนื่องในวันความรักสากล เจริญพร